ก็สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนานานักตกปลานะก็เจอกันอีกหนึ่งทริปกับน้าศาลเบ็ดซิ่งนะครับผม น้าศาลจะพาไปอ่าฝึกวิชาตกกระพงนะจะแถวๆบ้านนี่แหละตอนนี้อยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับผมก็เป็นบ่อตกเล่นนะวันนี้มาพามากับครอบครัวนะครับผมมีลูกสาวมาด้วยนะ <laughs> น้องแดกเบ็ดซิ่งนะครับผมแล้วก็แม่บ้านนะ ก็
ฮะแม่บ้านเหรอ
เออ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อนะครับผมโอเคเราก็มาถึงบ่อแล้วเดี๋ยวมาอ่าสอบถามเรื่องค่าบริการอะไรนะครับจริงๆบ่อเนี้ยมันเป็นบ่ออะไรนะครับคือจริงๆแล้วตั้งใจ
เป็น ปลารวม
อ่าเป็นปลารวมเป็นชิงหลิว
ได้หลิวสปิวได้ครับ
สปิว อ่าแต่ก็มีกระพงด้วย
ใช่ มีกระพงมีกดคัง
ครับ
แล้วก็เทพา
แล้วอย่างอย่างมาตกเล่นอะไรคิดค่าอัตราบริการยังไงครับ
ไว้มาเก็บ อ่าค่าคันสามสิบบาทปลาช่างออก
อ่าแล้วกระพงอ่ะ
เราเสียค่าคันสามสิบบาทค่าพงก็เหมือนกันครับค่าคันสามสิบบาทแต่ถ้าได้ก็ ปลาก็ช่างออกโลละร้อยโลร้อยหกสิบบาท
ช่างออก โอ้ก็ไม่แพงนะ
Okay.
ปลานิลก็หกสิบห้าสวายยี่สกนวลจันทร์ตะเพียนอ่า ปลาในพวกอื่นเนี่ยก็ห้าสิบบาท ก็จะมีปลาบึก
โอ้
ไซส์ก็น้องๆ
ก็อืม
ยี่สิบกว่าโลนี่เมื่อกี้คือขาดไปช่วงเช้าอ่ะ
นะ
อัดอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะเข้า
โอเค
เข้ารหัส
โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ไปตกเล่นกันนะมาฝึกวิชากระพงนะสารก็มือใหม่กระพงนะ
ใช่ กระพงก็ จะมีไซส์ครึ่งโลไซส์เล็กก็มีถึงสามโลที่เคยได้คือสามโลกว่า
โอเคครับผม โอเคก็คือตกค่าคันไม่แพงนะผมสามสิบบาทเองใครก็ตกได้นะแต่แล้วก็อยากได้ปลาก็ชั่งออกเอานะครับผมโอเคเดี๋ยวไปลุยกันนะ
ใช่ พวกเครื่องดื่มพวกอะไรมี
ก็จะเตรียมเป็นอุปกรณ์มาเป็นคันหกสิบสองนะผมรอกเบอร์สองพันห้านะสายเป็น พี หนึ่งจุดสองนะน้องเด็กนี่จะให้กอไปยางนะผมอันนี้กองเชียร์นะ <laughs> ส่วนน้องสางก็จะฝึกเคาะกระดี่ ยกกระดี่เคาะปักไปนะเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บนะครับผม เดี๋ยวประกอบชุด ยู แอล ก่อนนะ ถอย เนี่ยอยู่ใกล้สิลูกมันจะทิ่มตา ของน้องเด็กก็จะให้กอปะยาง Bigass นะครับ กับหัวจิกห้ากรัมลองกอดูนะ ตีจมถึงพื้นแล้วก็กอเลยลูก ไปลุย หวดให้ไกลเลย
ที่ตั้ง
สั่งก็จะลองหัดยกกระดี่ดูก่อนนะครับเป็นกระดี่ของซีมาวิทนะ กระดี่ของเจ้าของบ่อนี่แหละนะ
Okay.
อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
เป็นเหยื่อที่นักสารมันค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ กระพงก็ตกมาไม่กี่ครั้งเองนะครับ โอ้ตีสวนลมเนี่ย ก็ทิ้งลงถึงพื้นเลยนะค่อยๆยกมานะครับ ก็กอยกยก กอยกงี้มั่งเด็ก ยก ยกเงี้ย เออ เขาบอกมันจะกินใกล้ๆเนี่ย เราลอดตะลิ่งเนี่ย ไปนู่นเลย <laughs> อย่าอยู่ข้างหลังลูกอย่าอยู่ข้างหลัง อย่าอยู่ข้างหลังไป
อ๋อลม
ปล่อยมัน
ลมรอ
ปล่อยมัน <laughs> พ่อไม่ได้ล็อกเหรอหรือมันหมุนมันหมุนเองได้เหรอ พาเล่นดูดีกว่านะ อากาศไม่ดีเลยนะ ลมนะครับ เจ็บยกก่อนนะ เปล่าพ่อพูดคนเดียว สี่สิบนาทีห้าสิบนาทีผ่านไปยังไม่มีอะไรสะกิดเลยนะ โอ้โหขาดไปเลย หลุดโอ้ กินเขย่านะ เอาใหม่ ยกยกเคาะเคาะเขย่าเขย่าเดี๋ยวก็โดน โดนไปทีนึงแล้วเริ่มมีกำลังใจแล้วนะ
Okay.
อ่านาตีเขาก็ชี้เป้าให้อยู่นะครับว่าปลามันกินยังไงนะ ที่เหลือก็ฝีมือเราเองนะ ซึ่งไม่มีนะยังโบอยู่นะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับนักสารก็ตกกระพงมาไม่กี่ครั้งนะ จริงๆก็พยายามจะมาฝึกยกกระดี่ข้อปักเลยนะ มันถนัดครับมันมันถนัดไปทางเหยื่อยางซะเยอะกว่านะครับ อ้าวโดน โดนเลย ยกยกเคาะเคาะยกยกเคาะเคาะ <laughs> เข้าเข้ารหัสเข้ารหัส โอ้โหไซส์ไซส์ดีนะไซส์ดีครับ ให้เบรกหน่อยนะอย่าขาดนะครับอย่าขาดนะโอ้โหอมมิดเลยนะ โดนครับโดน ปลากระพงครับ
Okay.
ก็เก็บเก็บช่างออกเลยนะครับน้าสารเก็บเลยนะ อ๋อรอดครับผม สุดยอด เออ ไม่ตกหรอก รอดครับ บ่อลมโชยแตกแล้วนะครับ
ปลาตัวมันใหญ่จังอ่ะ
ถ่ายรูปหน่อย
แดกไปยืนข้างพ่อ
แล้วทำไมมันไม่กัดได้ปะ
แดกไปยืนข้างพ่อ
ตกเองครับ
มากองเชียร์มากองเชียร์ข้าง
ผมตกเอง
เจอครับ
สามโลเลยนะ
นี่พ่ออยากลองจับอ่ะ
นะ ขอบคุณครับ
พ่อขอรูปมันหน่อยได้ไหม
แล้วตัวนี้เราเก็บมีกระชังให้นะ ผมก็ไม่ได้ติดอะไรมาเลย
พ่ออยากลองรูปตัวมันอ่ะ
โอเคขอบคุณครับ
พ่อหนูอยากลองรูปมันอ่ะรูปมันได้ไหม
หืม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ เงี้ยงมันคมนะลูก ก็กินการเลนนะครับ ก็พอนาตีชี้เป้ามานาสารก็เล่นตามข้างตลิ่งก็โดนเลยนะ จมคอครับสุดยอด ตลอกเลยนะ อมเลยนะครับกิน กอเคาะเขย่าเขย่ามานะเมื่อกี้ เอาของพี่แดกขว้างได้เลยลูก อืม ลองเล่นเหลี่ยมเดิมดูครับยืนตีทางนู้นลมพัดนะ เดินข้ามบ่อทางนี้เฮ้ย มันถอนหญ้าให้เขาด้วย กินกินเขย่านะ กอเขย่ามานะครับ สวย ก็เป็นหัวจิก สองจุดห้า กรัมนะครับ สันก็เขย่าลากพื้นมาเลยนะ โดนตัวมันก็หายเสี้ยนแล้วนะ ก็ค่าคันถูกนะครับสามสิบบาทเองถ้าตกเน่นปล่อยเลยก็เสียแค่สามสิบบาทนะนะ ปลากลับก็ช่างออกโลร้อยหกสิบนะ
Okay.
ถูกมากนะ แดก เบสตีไม่ได้หรอกลูก ฟู่ไหม ฟู่เหรอ อือตรงนี้เอง อือแท็บเขาเมื่อกี้ มีแท็บอยู่นะฝั่งเนี้ย แท็บไปหลายทีแล้ว โอเควันนี้ต้อง กลับก่อนนะครับผมพอดีทางบ้านโทรตามนะก็ รอดแห้วนะครับผมพอหาเซียนนะก็ที่บ่อตกปลาลมโชยนะครับผมมีโอกาสแวะมาใหม่นะ
ไม่เล้าใจเลย
นาทีครับเดี๋ยวกลับละ ที่บ้านโทรตาม โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม